สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายแบงค์นะครับ นี่แบงค์ก็ ออกหลักนะครับ ออกหลักก่อนวันนี้นะครับ เพื่อจะทำความสะอาด ดูอาการก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่อาการยังซึมหน่อย ย้ายหลักนะครับ จะทำความสะอาดแล้วนะครับ อ่าวันนี้ย้ายหลักนะครับ ดูถู มีความสุขนะวันนี้ครับ ย้ายหลักก่อนวันนี้ หนาวนะครับ ยังซึมๆหน่อยนะครับ ขมับยังซึมอยู่นะครับ อ่า หมุนสเปรียวเลย หมุนสเปรียวเลยนะครับผม เอาเอาเอาหอบอ้อยไปใส่บาตรนี่ โอ้ย อยากคันอยากถูนะครับ เพราะว่า หลายอาทิตย์นะครับ ไม่ได้ถูต้นไม้นะครับ อยากถูต้นไม้ โอ้ย นะครับ ดูกินไปด้วย ถูไปด้วย ก็ลมแรงหน่อยนะครับวันนี้ โอ้ เย็นก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับนั่นนะ เดี๋ยวเข้าไปรับแขกอยู่ในวัด อืม อ่า เปล่าหายในแบ่งเอ้ย ยังซึมออกอยู่นะครับ ไปแล้ว เอาเอาหอบยา หอบอ้อยไปไหนนู่น สายเหน็บครับ ทั้งเหน็บทั้งกิน เอา มือก็ถือ งาก็เหน็บ อ่า ผ่อนคลายหน่อยนะครับหน่อย ผ่อนคลายสักหน่อยนะครับวันนี้ เอาเหน็บง่าเราไปพุ่นแล้วครับพุ่น เอา <laughs> แบ่งเอ้ยแบ่ง ตอนนี้ก็นัดรถตักแล้วนะครับรถตัก ตอนนี้ก็นัดรถตักแล้วนะครับผม รถตัก มูลนะครับมูลช้าง เศษใบไม้เศษหญ้านะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราติดตามชมต่อไปครับ อ่าเริ่มจะหมดแล้วนะครับผมเหลือ หนึ่งกองนะครับอีกกองใหญ่หนึ่งอีกทางนู้นนะครับ ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับวันนี้ <coughs> นู่น เอกเรายืนอยู่นะครับร่มไม้เลย อ่าวันนี้มีรถมาทำความสะอาดให้นะครับวันนี้ อ่า เริ่มจะเตียนแล้วนะครับวันนี้ ขอบคุณนะครับขอบคุณ รถตักด้วย ที่มาทำความสะอาดให้นะครับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุก ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจนะครับผม สวัสดีครับ